สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนกันต่อนะครับกับรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของ คำที่มีตัว ฤ กับ คำที่มีตัวรือนะครับ การออกเสียงฤรือนะครับฤตัวนี้นะครับเวลาออกเสียงให้นักเรียนแทนไปเลยนะครับว่ามันจะออกเสียงเป็นเสียง รอ เรือนะครับ และตัวนี้ก็อ่านว่า รือนะครับ ให้แทนไปเลยนะครับว่ามันออกเสียงเป็น รอเรือนะครับ ตัวฤตัวนี้เนี่ยก็จะอ่านได้3เสียงนะครับ อ่านได้ทั้งหมด3เสียง เสียงแรกนะครับออกเป็นเสียงรินะครับ เช่นคำว่าฤทธิ์ตัวนี้ก็อ่านว่าฤทธิ์นะครับ ทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎีนะครับ ลักษณะที่2นะครับอ่านออกเป็นเสียงฤนะครับเช่น ฤดู ฤาษี พฤศจิกายน พฤษภาคม พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดีก็ได้นะครับอันนี้อ่านได้2แบบนะครับนักเรียน หรือ อีกเสียงหนึ่งอ่านว่าเสียงเรือนะครับก็เช่นคำว่าเลิกนะครับมีแค่คำเดียวนะครับที่ออกเสียงเรือก็คือคำว่าเลิก ส่วนรือตัวนี้ถ้ามีสระอาข้างหลังต้องลากยาวลงมาให้เท่ากับหาง ตัวรึนะครับเช่นคำนี้ก็อ่านว่าฤาษี นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเสียงรอเรือนะครับเวลาเขียนคำอ่าน ทีนี้เรามาดูหลักการใช้ตัวรึ กันก่อนนะครับ หลักการที่1นะครับ ไปดูนะครับ เมื่อตัวรึนะครับ เมื่อตัวรึ อ่านออกเสียงเป็นรินะครับจะอ่านออกเสียงเป็นริ จะอ่านออกเสียงเป็นริก็คือรออีริเนี่ย ที่จะอ่านออกเสียงเป็นรินะครับ ที่จะอ่านออกเสียงเป็นริตัวนี้ รออีริตัวนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ ตัวรึเนี่ย ก็ต่อเมื่อตัวรึอยู่ตามหลังพยัญชนะ ตัว กอไก่ตอเต่าทอทหารปอปา สอศาลา และสอเสือนะครับถ้าตัวรึ อยู่ตามหลังกอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปา สอศาลาและสอเสือเราจะออกเสียงเป็น ริ นะครับเราจะออกเสียงเป็นริ ตัวอย่างเช่นคำนี้นะครับกฤษณา นะครับกฤษณา กฤษณาเห็นไหมนักเรียนตัวรึมันอยู่ตามหลังกอไก่นะครับ ตัวรึอยู่ตามหลังกอไก่เพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านเราก็จะเอาตัวรอเรือมาใส่แทนนะครับ ก็เป็นกฤษณาหมายถึงที่ทำแล้วนะครับ หรือกฤษดานะครับขออภัยกฤษดานะครับ กฤษดาต้องเปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับแล้วก็กฤษณานะครับกฤษณาหมายถึงไม้เนื้อหอมนะครับ ตัวรึอยู่หลังตัว กอไก่เห็นไหม อยู่หลังตัวอะไรบ้างกอไก่ตอเต่าทอทหารปอปาสอศาลาและ สอเสือนะครับ หรือ ตัวนี้เห็นไหมตามหลังปอปาเราก็จะอ่านว่าปริจฉานะครับ ให้เขียนคำอ่านโดยเหมือนกับเราเอารอเรือมาเป็นควบกล้ำเลยนะครับเพราะตัวรึแทนด้วยรอเรือนะครับ สริงคารนะครับเห็นไหมตัวรึตามหลังสอศาลาหมายถึงความรักนะครับ ทฤษฎีเห็นไหมตัวรึมันตามหลังทอทหารนะครับ แปลว่าหลักความคิดกฤตินะครับตัวรึตามหลังกอไก่เราก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงอีปริศดางแปลว่าหลังนะครับปริศดาง อวัยวะเบื้องหลังเห็นไหมตัวรึตามหลังปอปา ตรินนะครับตรินก็หมายถึงหญ้าตัวรึตามหลัง ตอ เต่านะครับ ให้นักเรียนจำนะครับถ้าตัว รึ ตามหลังตัวกอไก่ตอเต่าทอทหารปอปาสอศาลาและสอเสือเราจะออกเสียงเป็น รินะครับออกเสียงเป็นริ รออีริ อย่าลืมเวลาเขียนคำอ่านนะครับ นักเรียนเปลี่ยนเป็นรอเรือนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างหลังให้เปลี่ยนเป็นเหมือนคำควบกล้ำนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าก็เปลี่ยนเป็น รอเรือ แล้วก็ใส่สระตามที่เข้ามาเลยนะครับ เข้าใจไหมลูก เหมือนกับตรินเนี่ย เวลาเขียนคำอ่านให้ยกไปเลยพยัญชนะตัวแรกก็เอาตอเต่าเหมือนเดิมนะครับ ตัวรึ ให้ เป็นรอเรือนะครับรึตามหลังตอเต่าก็ต้องเป็นรินะครับ แล้วก็ใส่สระอิให้มันเป็นริ แล้วก็สะกดด้วย นอนะครับ แม่กลเราก็เปลี่ยนเป็น นอหนูนะครับ เข้าใจไหมลูกเขียนเหมือนกับ ควบกล้ำนะครับ เขียนเหมือนกับควบกล้ำมาดูลักษณะที่2หรือแบบที่2นะครับ ตัวรึ จะอ่านออกเสียงเป็นรึ นะครับ ในกรณีที่รึมันอยู่ตามหลังพยัญชนะ คอควายนอหนู พอ พานมอม้าและหอหีบนะครับ ถ้าตัวรึนะครับ ตามหลังนะครับ คอควายนอหนูพอพานมอม้า และหอหีบนะครับ ตามหลังพยัญชนะเหล่านี้นะครับคอควายนอหนูพอพาน มอม้าและหอหีบ เราจะออกเสียงเป็นรึ เช่น คะฤหา นะครับคะฤหา ตัวนี้เห็นไหมเวลาอ่านก็อ่านคะฤหา จะออกเสียงเป็นฤนะครับหมายถึงเรือนหรือสง่าผ่าเผย ณ ฤมิตเห็นไหมฤตามหลังนอนหนูนะครับหมายถึงการสร้างนะครับ หรือหะฤโหดฤตามหลังหอหีบ ก็จะออกเสียงเป็นฤหมายถึงชั่วร้ายนะครับ หะฤหันแบบนี้หมายถึงร่าเริงนะครับ หะฤไทย หะฤไทยก็หมายถึงหัวใจนะครับ พฤกษ์ตัวนี้ฤตามหลังพอพาน ก็หมายถึงต้นไม้นะครับ พฤติกรรม นะครับก็หมายถึงการแสดงอาการ มะฤคะ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์ป่านะครับอันนี้ก็จะออกเสียงเป็นฤ ออกเสียงเป็นฤกรณีที่ตามหลังคอควาย นอหนูพอพานมอม้าและหอ หีบ นะครับ ตามหลังพยัญชนะเหล่านี้นะครับเราจะออกเสียงเป็นฤ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านอย่าลืมตัวฤเปลี่ยนเป็นรอเรือนะครับ มาดูลักษณะการใช้คำที่3นะครับ ถ้าตัวฤเป็นพยัญชนะต้นจะออกเสียงได้หลายแบบ เช่น ฤทธีก็แปลว่าอำนาจความเจริญนะครับ ออกเสียงได้หลายแบบนะครับฤ ริ หรือ เรอก็ได้ แต่คำว่าคำที่ออกเสียงเป็นเรอนะครับ จำไว้ว่ามีคำว่าฤกษ์คำเดียวนะครับ ออกเสียงเป็นเรอก็มีคำนี้ นะครับ คำว่าฤกษ์คำเดียวนะครับ อ่านว่า ฤกษ์นะครับ เห็นไหม มีแค่คำเดียวที่ออกเสียงเป็นเรอนะครับก็คือคำว่าฤกษ์แต่ถ้ามันอยู่ข้างหน้าก็จะอ่าน ริหรือรึก็ได้ต้องดูนะครับ เช่นคำนี้นะครับฤทธา แปลว่าอำนาจหรือความเจริญ ริษยานะครับ ก็หมายถึงริษยาฤดูเห็นไหม ช่วงฤดูกาลฤทัยก็หมายถึงหัวใจ ฤ ติยาก็หมายถึงการรังเกียจดูถูกฤคเวท ก็หมายถึงชื่อคัมภีร์ในไตรเวทต่างๆอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการอ่านคำที่มีตัวฤกับตัวรือนะครับ อย่าลืมตัวฤเปลี่ยนเป็นอะไรลูก เปลี่ยนเป็นรอเรือนะครับเวลาเขียนคำอ่าน มาดูแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้มี5ข้อนะครับ เช่นคำแรกอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าฤทธิ์เราก็เขียนโจทย์ฤทธิ์อ่านว่า ฤทธิ์ แบบนี้นะครับฤทธิ์อ่านว่าฤทธิ์ นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นตัว รอเรือนะครับเวลาเขียนคำอ่าน เปลี่ยนเป็นรอเรือด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ